ราชการนะคะ เพราะฉะนั้น
ครับวันนี้มีการประชุมอปปรประจำเดือน
ท่านปลัดก็จะเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงอีกท่านหนึ่งนะคะ
โดยท่านรองบุษบา
เรื่องของ เรื่องของการตอบแทนการทำงานนะคะ ก่อนมาก็ได้ปรึกษาท่านปลัดเหมือนกันว่า คือมันมีหนทางไหนบ้างนะคะ ที่จะเป็นการเบิกจ่ายเพื่อเป็นสินน้ำใจหรือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับกับกลุ่มอปพลนะคะ ในส่วนของเทศบาล เดี๋ยวจะกลับไปดูระเบียบนะคะ ว่าการออกคำสั่งแต่ละคำสั่งเนี่ยเราสามารถเบิกจ่ายได้ตามระเบียบ แล้วเบิกเบิกจ่ายในส่วนของราชการแล้วเนี่ยในส่วนของภาคเอกชน ที่ได้รับเงิน สินน้ำใจต่างหากถ้าได้ก็ส่วนนั้นก็ก็ต้องรับไว้ นั่นหมายถึงในงานหนึ่งอาจจะสองทางได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะกลับไปดูให้ ซึ่งอันนั้นก็ไม่เกี่ยวนะคะ อย่างอย่างกรณีมีบริษัทเอกชนบริษัทเอกชนหรือว่าหน่วยงานราชการอะไรต่างๆ ที่มาจัดกิจกรรมของเราเนี่ย กรณีที่เราออกระเบียบขึ้นมาหรือว่าออกคำสั่งมาให้ปฏิบัติงาน อันนี้เบิกได้ตามระเบียบอยู่แล้วถ้าเป็นหัวคำสั่งของท่านนายกนะคะ แต่ในส่วนของกลุ่มผู้จัดงาน ถ้าจะให้สินน้ำใจอีกต่างหากก็ต้องไปดูกันว่า เท่ากับเราก็จะได้รับสองทาง ซึ่งอันนี้ก็น่าน่าจะเป็นผลดีกับทางกลุ่มนะคะ แต่ที่ที่ผ่านมาก็ยังยังไม่ไม่ไม่ทราบว่าเบิกจ่ายกันยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขอกลับไปดูเรื่องระเบียบ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่จะดูแลให้นะคะ ในเรื่องของการระเบียบเบิกจ่ายนะคะ ส่วนเรื่องอื่น วันนี้ท่าน ประธานใช่ไหมคะท่านประธานติดภารกิจนะคะ ไม่ได้มาประชุมร่วม เดี๋ยวก็คงมีพี่ไพโรจน์ นะคะ ซึ่งเป็น เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะ อ๋อหัวหน้าเกาะ อ๋อมาอีกแล้วอีกหนึ่งท่าน ทีนี้ทีนี้บางทีเนี่ย ทีนี้บางทีเนี่ยการประชุมในแต่ละเดือนน่ะ จากเนื้อหาสาระนะคะ เนื้อหาสาระที่เป็นหน้าที่หรือว่าเป็นเป็นภารกิจของอปพลแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งมันควรจะเป็นลักษณะของการเปิดรับความคิดเห็นนะนะ ของสมาชิกนะคะว่า ต้องการที่จะมีแนวทางปฏิบัติอย่างไรอะไรเงี้ยเชิญท่านปลัดดีกว่าค่ะท่านปลัดท่านปลัดต้องเชิญมาตรงนี้ ท่านปลัดคุณนั่งผิดที่ นะคะ โอ้นี่ อันนี้พี่เขาเป็นทั้ง ทั้งอันนี้ชุดดับเพลิงนะเนี่ยเป็นนักบินด้วยเป็นอปพลด้วย เป็นหลายอย่างมากเลย อ๋อมีชุดด้วย โอเค ก็ ก็มีอะไรก็แนะนำได้นะคะ หรือว่าต้องการที่จะ ให้มีกิจกรรมอะไรหรือว่าเพิ่มเติมอะไรก็ก็ยินดีรับฟังนะคะ แล้วก็เสนอมาได้นะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ในการสานต่อ จุดประสงค์ของท่านรองทวีนะคะ เราก็จะพยายามช่วยกันขับเคลื่อนนะคะ กลุ่มอปลให้ ให้มีมาตรฐานมากกว่ามากขึ้นดีขึ้น แล้วก็ขวัญกำลังใจให้มีมากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวฟังท่านปลัดบ้างว่าท่านปลัดมีแนวทางแบบไหนอะไรกับพวกเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ เรียนท่านรองนายกครับนี่กับดูแลสำนักปลัดงานป้องกัน แล้วก็พี่น้องอบรครับท่านประธานสภาท่านสมาชิก นะครับผมยังคงนี้ไม่ตรงนะครับ เรื่องแรกครับที่ท่านรอง คุณพี่น้องอบรครับที่ผ่านมาก็เห็นว่าเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอด เมื่อเช้าท่านรองได้รับมอบหมายให้มาประชุมก็กังวลว่าถ้ามาจะคุยเรื่องอะไรบ้าง ท่านรองการทำงานท่านห่วงเรื่องเดียวคือเรื่องขวัญและกำลังใจการทำงาน ท่านพยายามว่าถ้าท่านอยู่ตรงไหนท่านต้องดูว่าหนึ่งสวัสดิการคนเหล่านั้นดีหรือไม่ นะฮะผมอ่านใจท่านออกครับ ท่านห่วงจริงนะท่านห่วงจริงถ้าอยากจะถามว่าพี่เลี้ยงเป็นไง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ให้ไปเลี้ยงและสั่งใช้งานเนี่ยมันต้องดูเหตุผลของหน้างานว่างานต้องสั่งได้ใช้ได้กี่คนใช่ไหมฮะเช่นอยู่จุดพักวันเจ็ดวันอันตรายเนี่ยมันอยู่ผัดได้มาสามสี่คน แต่เราทีกับสามสิบคนทำไงครับก็ออกคำสั่งสี่คนแล้วสุดท้ายก็สี่คนมาหารยี่สิบหารสามสิบใช่ไหม สุดท้ายก็มาเนี่ยมาผัดข้าวกินกันถูกต้องไหมฮะ เขาทราบว่าอบรเนี่ยเป็นคนที่มีตังค์ทุกคนอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะเขาชื่อบอกว่าอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนถูกต้องไหมฮะ ก็เราอาสามานี่ ถูกต้องไหม แต่เมื่ออาสาแล้วในใจแล้วทางผู้บริหารก็ต้องมีใจกลับไปบ้าง พวกเราก็นะครับขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้ท่านผู้บริหารก็มีใจกลับให้พวกเราบ้างว่าที่ผ่านมาตลอดทั้งปีตลอดสองปีสามปีที่ผ่านมาหรือตลอดแปดปีที่ท่านทำงานกับพวกนายกมาเนี่ย เราก็เหน็ดเหนื่อยมาตลอด งานสังคมงานชุมชนทุกงานที่มีอะไรต่างพวกเราจะเป็นคน ชุดแรกๆที่เข้าไปเกี่ยวข้อง โควิดเกี่ยวข้องไหมเกี่ยว นะครับบางคนเป็นทั้งนี่อสมไม่เหรอแล้วมาอปรได้ไง เป็นหมดทุกอย่าง ที่อาสาเข้ามา นี่ครับคนเหล่านี้คนมีใจจริงๆ ครับต่อไปถ้าเปิดมีอาสาสมัครอะไรที่เกี่ยวกับอะไรผมว่าคนเหล่านี้ก็ไปอีกแหละถูกต้องไหม เพราะคนเหล่านี้มีใจ นะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณนะครับเรื่องแรกครับเรื่องสวัสดิการ ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับงานสังคมถ้าเป็นงานที่งานเกี่ยวกับงานราชการที่ต้องใช้พวกเราเนี่ยเราจะพยายามสั่งใช้ท่านให้ออกทำงานเพื่อให้สามารถเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆได้ ไม่ต้องห่วงครับผู้บริหารถ้าเป็นเรื่องสวัสดิการท่านต้องออกอยู่แล้วนะครับ เรื่องต่อไปครับเรื่องความเป็นอยู่ นะครับก็มีคนกระซิบว่าที่ทำการอบรย้อนแคบแล้ว ท่านนี่ก็มาท่านแรกเลยท่านรองบุษบา ทำไงขยายได้ท่านจะดันผังนี้ออกไปอีกหน่อยครับเพื่อให้ห้องใหญ่ขึ้น อำนาจท่านเยอะครับท่านถึงกับท่านจะดันออกไปเลย ขยายห้องให้ใหญ่ขึ้นท่านวิ่งมาดูพื้นที่กับผมเลยนะ แต่พวกเราช้าเองไม่ทำ ครับตามให้ท่านรองให้ตามให้นะครับเดี๋ยวขยายกองสาขยายไปอีกล็อกหนึ่งให้ท่านนะครับแต่ขอไว้ส่วนหนึ่งเพื่อให้กับพี่น้องกองสาเขาได้ใช้พื้นที่เขา นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราให้ท่านหมดทำไมแล้วผมมาอยู่ยังไงเอาใจแต่เอารอแล้วผมไม่เอาใจบ้างเหรอวันนี้ท่านผู้บริหารต้องเอาใจทุกคนเท่าๆกัน แต่อาจจะเอ็นเอียงท่านมาก เพราะว่าท่านเป็นหัวคะแนนใช่ไหม นะครับท่านได้ยินนะครับก็ต้องเข้าใจนะฮะอาจขยับให้ท่านไปหนึ่งล็อก แล้วขอนี้อาจจะบีบเข้าไปเก็บทางโซนนู้นพอไหมฮะ พอนะ ก็ถ้าทำมีก็ทำได้เอาเลยนะฮะ อีกเรื่องครับขอบคุณพี่ไพโรจน์กองสุวรรณลุกขึ้นโชว์ตัวหน่อยรู้จักไหมฮะ ผมจะแอบติดตามเฟซแกทำอะไรบ้างครับ ด่าพวกเราใช่ไหม นะฮะแกจะดูแลความเรียบร้อยของพวกเราเห็นตัดหญ้าต่างทำไมที่โรงแรมไม่มีงานให้ทำใช่ไหม หรือเขาปลดแล้วอ๋อมีตอนนี้โรงแรมปลดท่านแล้วแต่จ้างต่อท่านเป็นงานจ๊อบๆใช่ไหมฮะหรือไงหรือเป็นเดือนเลย เป็นปีต่อปีเลยนะฮะแต่ท่านมีใจตรงนี้ก็มาช่วยดูแลพวกเราก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านครับ นะครับถือว่านี่คือทีมงานขอยกตัวอย่างท่านเดียวนะครับอีกหลายท่านก็มีนะครับเมื่อวานก็บอกว่ามาเปล่ารู้ ให้มาที่ศูนย์เอาลำไยมาต้มด้วยแต่เช้ามาไม่ได้เนี่ยป่วยอาเจียนอีกแล้วใครว่างเอาให้หน่อยเอาเงินพี่ไปซื้อลำไยน้ำตาทรายมาไหมลำไยลำไยมาไหม มาไหมลำไย ปณิตยาใช่ไหม ใช่ฮะอันนี้คือน้ำใจพวกเรานะครับตัวอีกคนหนึ่งก็คอยกินอย่างเดียวมาไหมนี้ มีอะไรกินบ้างมาไหมมาไหมวันนี้ ไอ้หมง อยู่ไหมฮะ กลับไปแล้วอันนั้นกินอย่างเดียวใช่ไหมฮะ แล้วก็ปากดีกับเพื่อนเลยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะฝากบอก